หลังจากที่ผมจับผมสัมผัสดูแล้วนะครับ ผมก็ตัดสินใจได้นะครับว่า ปุ๋ยที่ทำจากใบไม้ที่คลุกทุก5วันนะครับ ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบเนื้อปุ๋ย ให้ดูนะครับ จากการทำปุ๋ย2แบบหรือ2ชนิดด้วยกันนะครับ แบบแรกอันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยที่แบบคลุกทุก5วัน นั่นหมายถึงว่าการทำปุ๋ยก็คือเอาเศษผลนี้ใช้เศษใบไม้ล้วนนะครับใบไม้3ส่วนมูลสัตว์คือขี้วัว1ส่วนแล้วก็คลุกผสมข้างนอกแล้วก็มาหยิบใส่ตะกร้า หยิบใส่เข่งอันนี้นะครับตอนแรกนี่ผมทำ ตะกร้า1ใบกับเข่งนี่1ใบ ก็ทำเต็มทั้งคู่นะครับ แล้วก็เอาออกมาเทคลุกทุก5วันแล้วก็หยิบใส่คลุก5วันหยิบใส่ ปรากฏว่าทำไปเสร็จแล้วปรากฏมันเหลือแค่ประมาณ <laughs> ครึ่งเข่งนี่เองนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาดูเนื้อปุ๋ย แต่พอดีว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในเข่งอันเนี้ยนะครับ ผมทำโดยใจใช้เศษพืชผักในครัวนะครับ โดยใช้เศษพืชผัก 1.5 ส่วน ใบไม้ 1.5 ส่วนแล้วก็มูลสัตว์1ส่วนก็คือ3ต่อ1แล้วก็ผมก็ทำเป็นชั้นๆๆๆๆนะครับกล่าวว่าเข่งอันเนี้ย จะเจาะกองกรอกแล้วจะทำให้มันตามขั้นตอนแล้วก็60วันก็จะเป็นปุ๋ย แต่ปรากฏว่ามันเป็นเข่งเล็กนะครับพอผมกลับมาที่ไร่มาอยู่ปั๊บผมก็ทนไม่ไหว เข่งเล็กผมก็จับคว่ำเลยเทคว่ำเลยแล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็หยิบใส่ บางที10วันมาทำทีนึง ถ้ามาอยู่ก็บางที3วันผมก็ทำที5วันบ้างอะไรบ้างผมก็ไม่ค่อยได้เป็นนั่นเท่าไหร่ครับไม่เหมือนอันนี้นะครับไอ้นี้ส่วนใหญ่คลุกทุก5วันเลยอันนี้นะครับ แต่นี้ก็5วันบ้าง3วันบ้าง10วันบ้างนะครับ เพราะแทนที่มันจะเป็นภายใน60วันมันไม่นะครับเพราะว่าถ้าเปิดคลุกแบบนี้ มันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับจริงๆถ้าเปิดคลุกทุก7วันเนี่ย ก็จะเป็นปุ๋ยภายใน40วัน แต่อันนี้ผม7บ้าง10บ้าง5บ้างอะไรก็ มันไม่แน่นอนนะครับ ตั้งแต่วันที่เริ่มทำจนถึง วันนี้นะครับ ปุ๋ยอันนี้ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด45วันแล้วครับ เพราะฉะนั้น45วันปุ๋ยนี้นี่แทนที่จะเป็น60แต่ผมคลุกบ้างนี่มันกลายเป็นปุ๋ยที่ละเอียด ป่นดีมากเลยตอนนี้เดี๋ยวผมเอาทั้งสอง แบบที่ผมทำอันนี้นะครับเดี๋ยวจะแผ่ดูถ้าเผื่ออันไหนที่ยังไม่ค่อย แห้งดีเดี๋ยวผมก็จะตากอีกสักพักหนึ่งนะครับอันไหนจะแห้งผมก็จะเก็บเลยนะครับเดี๋ยวจะดูกันทั้งสองแบบนี้อีกทีโดยละเอียดว่าอันไหนมันเนื้อปุ๋ยมันจะสวยกว่ากันนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เวลา ตากปุ๋ย ทั้งสองแบบนี้เนื่องจากว่าเขายังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับก็ยังเป็นกำและยังเป็นก้อนอยู่ ส่วนอันนี้ก็แทบจะโอเคแล้วอันนี้เดี๋ยวโอเคแล้วแต่ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งที่พืชผักในครัวนี่มันยังความชื้นก็ยังมากไปนะครับเดี๋ยวผมจะตากไอ้นี่อีกสักพักนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าหลังจากความชื้นมันเท่าๆกันแล้วเนี่ยว่าอันไหนมันจะเนื้อปุ๋ยมันจะนุ่มละเอียดแล้วก็สวยกว่ากันนะครับเมื่อกี้ประมาณสัก ประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ยผมก็เอาฝั่งที่มันทำจากเศษพืชผักซึ่งตอนแรกนี้จับเป็นก้อนๆเนี่ยก็ไปตากนะครับหลังจากตากแล้วปรากฏตอนนี้ก็จับมาก็ไม่เป็นก้อนแล้วครับจับมาก็ส่วนใหญ่ก็จะแตกออกหมดละก็ถือว่าเป็นความชื้นที่พอเหมาะ ที่จะไปใส่ให้กับต้นพืชแล้วครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับใบไม้ฝั่งที่ทำจากใบไม้เนี่ยผมทำตอนนั้นเนี่ยผมใช้ใบปีบนะครับตอนนั้นต้นปีบมันร่วงเยอะก็เอาใบต้นปีบมาทำแล้วก็ก้านใบมันจะมีเยอะนะครับ ก้านใบของต้นปีบก็จะมีอยู่ในปุ๋ยเยอะเลยครับแต่ว่ามันก็จะไม่ย่อยหรอกครับ มันก็เป็นก้านอยู่อย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทำเอาใบไม้ตัวใบปีบอันนี้มาทำในปุ๋ยหมักแบบรดน้ำทุกวัน60 วันนะครับในใช้เวลา60 วันเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นปุ๋ยอยู่ดีนะครับแต่ของไอ้พวกนี้ไอ้ก้านพวกนี้ที่มันยังไม่เป็นไม่ย่อยสลายเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นของเสียนะครับ เป็นของดีนะครับก็สามารถจะไปใส่ใน โคนต้นพืชนะครับ ก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุในดินอย่างดีเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นี่ผมใช้ ใบไม้เหมือนกันแต่ใช้ใบไม้น้อยกว่าฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งเนื่องจากว่าผมใช้ใบไม้ 1.5 ส่วนแล้วก็เศษพืชผัก 1.5 ส่วน ครับแล้วก็มูลสัตว์1ส่วนเพราะฉะนั้นใบไม้มันก็ก้านใบมันก็จะน้อยกว่าก็เป็นธรรมดานะครับแต่เดี๋ยวผมจะร่อนก่อน ครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ ตะแกรงพลาสติกกันเนี่ยนะตะกร้าเนี่ยครับตะกร้าซึ่งเป็นรูก็ใหญ่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเอามาร่อนปุ๋ยนะครับไม่ใช่ร่อนอะไรมากหรอกครับเพื่อร่อนเพื่อจะเอาก้านใบอะไรเขาออกแล้วก็ผมจะได้จับเนื้อปุ๋ยเขา แต่เนื้อปุ๋ยล้วนๆนะครับที่ไม่มีก้านอะไรพวกนี้อยู่ดูว่าระหว่างปุ๋ยทั้งปุ๋ยคลุกทุก5 วันกับปุ๋ยเศษพืชผักในครัวเนี่ยอันไหนเนี่ยมันจะเนื้อสวยหรือมันจะนุ่มมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองร่อนทั้งคู่นะครับ ครับก็ผมร่อนเรียบร้อยนะครับเอาก้านใบเขาออกทั้งคู่นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่า ปุ๋ย ทั้งคู่นี้อันไหนมันจะ นุ่มกว่ากันนะครับ มันจะละเอียดมันจะป่นกว่ากันนะครับ ครับ หลังจากที่ผมจับผมสัมผัสดูแล้วนะครับ ผมก็ตัดสินใจได้นะครับว่า ปุ๋ยที่ทำจากใบไม้ที่คลุกทุก5 วันนะครับ เสมอกับปุ๋ยที่ทำจากพืชผัก ในครัวครับ เพราะว่าผมแทบจะดูไม่รู้เลยว่า อันไหนมันจะละเอียดกว่าเพราะมันป่นทั้งคู่เลยครับ มันเป็นปุ๋ยที่สวยงามมากแล้วก็ป่นดีทั้งคู่เลยคือจะบอกไม่ได้เลยว่าอันไหนเนื้อละเอียดกว่าอันไหนมันจะเนื้อนุ่มกว่าสวยกว่าเนี่ยคือมันพอกันเลยครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับ ก็แต่ว่ามันมีอยู่อีกอย่างนึงครับที่มันจะไม่เหมือนกัน ก็คือว่าธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยทั้งสองกองนี้ จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะกองฝั่งที่ทำทุก5วันนี้ผมใช้ใบไม้ล้วนๆ กองที่ทำจากเศษพืชผักในครัวนี่มี เศษพืชผักต่างๆที่ทำกับข้าวแล้วก็เปลือกผลไม้ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งที่มีเปลือกผลไม้เนี่ยมันจะมีค่าโพแทสเซียมสูงกว่าฝั่งที่ทำด้วยใบไม้ล้วนๆครับ ทำไมผมดูยังไงรู้เหรือว่าปุ๋ยสองกองนี้อันไหน มันมีเยอะกว่ามันมีเยอะกว่าได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าปุ๋ยวิธีนี้ มันเป็นปุ๋ยหมัก จริงๆมันเป็นวิธีของปุ๋ยหมักไม่กลับกองของวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ ผมต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านอาจารย์ธีรพงศ์สว่างปัญญางกูลนะครับและคณะของท่านนะครับ ท่านได้คิดค้นทำการวิจัยนวัตกรรมใหม่ในการทำปุ๋ยหมักไม่พลิกกลับกองอันนี้นะครับ จนท่านได้รับรางวัล นวัตกรรมแห่งชาติเมื่อ ปี 2549 นะครับคือ 10 กว่าปีมาแล้วปุ๋ยหมักอันนี้แล้วก็ได้ทำกันทั่วประเทศตอนนี้แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ แล้วก็ในขณะที่ท่านทำการวิจัยเนี่ยท่านก็ต้องเอา ปุ๋ยที่ทำจากเศษพืชผักแต่ละชนิดเนี่ยแหละครับส่งตรวจ ว่าพืชชนิดนี้มันให้ธาตุอาหารอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็สรุปมาได้ว่า เปลือกผลไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปลือกส้มเปลือกมะนาวเปลือกมะละกอที่ว่าเนี่ยแหละครับทั้งหมดเนี่ย มันจะให้ ธาตุอาหารโพแทสเซียมคือให้โพแทสเซียมนี่จะสูงกว่า ปุ๋ยที่ทำจากใบไม้ล้วนๆเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่า2กองนี้ กองที่ทำจากพืชผักนี่มีโพแทสเซียมสูงกว่า กองที่ทำจากใบไม้นะครับ แต่ว่าเวลาเราไปให้ต้นพืชเนี่ย ถามว่าต้นพืชมันจะแยกออกไหมว่าอันไหนโพแทสเซียมสูงอันไหนโพแทสเซียมน้อยกว่าเนี่ยแยกไม่ออกแล้วครับปุ๋ยชอบทั้งนั้นเลยขอให้เป็นปุ๋ยหมัก การที่เอาปุ๋ยหมักไปให้ต้นพืชก็เหมือนกับเราเสิร์ฟอาหารจานเด็ด ที่มีทั้งอาหารหลักอาหารรองและจุลธาตุต้นพืชก็กินหมดเกลี้ยงทั้งคู่แล้วครับ แต่ว่า ถ้าเผื่อไปวิเคราะห์กันละเอียดแล้วฝั่งที่ทำจากเปลือกผลไม้นี่จะมีค่าโพแทสเซียมสูงกว่านั่นเองนะครับ ก็ รายละเอียดในการทำปุ๋ย2วิธีนี้นะครับถ้าท่านที่ยังไม่ได้ ดูมาก่อนหน้าก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านก็ไปหาดูได้เพราะผมเคยทำคลิปพวกทั้ง2อย่างเนี่ยเพิ่งทำคลิปผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ท่านที่มีวัสดุนะครับมีพื้นที่มีเวลาก็ลองทำดูนะครับเป็นการทำที่ไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาที่ผมเพิ่งทำไม่นานเอง35 วันนี่ถือว่ามันไม่นานเลยนะครับแป๊บเดียวผมก็มีปุ๋ยใช้แล้วอย่างเงี้ยถ้าเรามีอย่างผมปุ๋ยผมแค่นี้นะครับนี่หลายกิโลทีเดียวถ้าผมเอาไปใส่ต้นพืชในกระถางต้นอะไรโอ้โหใช้ได้เยอะเลยครับ ปลูกไม้ในกระถางนี่ใส่ทีละกำมือเองนะครับใส่กำมืออาทิตย์หนึ่งใส่กำมือโอ้โหพืชงามดีเลยนะครับไม่ได้เปลืองไม่ได้ใช้มากอะไรเลยนะครับแล้วก็ทำก็ไม่ได้ยุ่งยากมีแต่กล้าใบเดียวก็ทำก็เป็นปุ๋ยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ